แฟนคลับทักมาอุ้ยแต่งเหมือนมากมึง ทั้งขาทั้งแขนทั้งสะโพกกูไม่ได้แต่งเอฟเฟกต์นะคะแค่เป็นคน friendly เฉยๆแต่เป็นแผลจริงๆ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
คนเข้าโรงพยาบาลอ่ะทุกคนเขาจะแบบเป็นไงบ้างด้วยนั่นของกูอุ้ยคุณเอ็มอุ้ยคุณเอ็มมึง ทั้งขาทั้งแขนทั้งสะโพกกูไม่ได้แต่งเอฟเฟกต์นะคะแค่เป็นคน friendly เฉยๆแต่เป็นแผลจริงๆไม่ได้แกล้ง
คนทักมาที่ที่ลงรูปนั้นอ่ะอุ้ยแผลเหมือนมาก
เอฟเฟกต์เออแผลเหมือนมากอีนั่นแฟนคลับทักมาอุ้ยแต่งเหมือนมากอืม
กูล้มจริง <laughs> นี่
ทั้งขาสะโพก
ดูแลผิวกันต่อไป
ครีมทาแบบเป็นที่ว่าแน่ๆอ่ะมันเข้ามาเลย
หายดื้อจ้า ฝันดีนะครับ <laughs> นี่แจกโมเมนต์สักหน่อย เอ๊ะ <laughs> นี่ นี่
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ